น้องมะได้ทานตั้งแต่ตัวเก่านะคะ แล้วก็มาตัวใหม่นะคะ ซึ่งตัวเก่าของน้องมะคือหมดไปแล้วนะคะ ทุกคนน้องมะเลยได้สั่งตัวใหม่นะคะ เพราะว่าตัวใหม่พรีเมียมกว่าตัวเก่าแน่นอนครับ
ชิดะคอลลาเจนออกโฉมใหม่ค่ะทุกคน คือทานมาตลอดนะคะตั้งแต่กระปุกรูปแบบเก่านะคะ เราทานแล้วแล้วเรารู้สึกได้จริง ๆ ว่าผิวของเราเนี่ยมันใสขึ้นขาวขึ้นจริง ๆ จนตอนนี้ชิดะออกโฉมใหม่จ้ากระปุกน่ารักมากกว่าเดิมไฉไลกว่าเดิมที่เพิ่มเติมนะคะ คือสารสกัดเขาพรีเมียมมากๆ
และสาวๆมุสลิมอย่างเรานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะชิดะคอลลาเจนพลัสตัวนี้นะคะ มีฮาลาลรับรอง ตอนนี้ออกแดดรู้สึกว่าผิวออร่าสุดๆ เพราะสารสกัดของเขาพรีเมียมมากเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบออกแดดบ่อยๆนะคะ
คืออยากจะบอกว่าตั้งแต่ทานชิดะคอลลาเจนเนี่ย คือแต่งหน้าติดดีมากๆ เวลาผิวออกแดดก็จะมีออร่าแบบนี้เลยทุกคน คือผิวดีมาก